มาอีกหนึ่งคันนะคะ isuzu หนึ่งจุดเก้า นะคะ ลูกค้าเดินทางมาจากจันทบุรีต้องขอขอบคุณมากนะคะ ลูกค้าจะมาทำอะไรบ้างมาดูนะคะ ใส่แคทโม เอาแคทเดิมมา turn แคทโมเหลือเงินกลับบ้านนะคะ แต่ถ้าเอาแคทเดิมมา turn แคทโมแล้วก็ผ่าพักด้วยเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะคะ ใส่ไม่ยากนะคะแคทโม ใส่น็อตตัวบนสี่ตัวข้างล่างสองตัวแล้วก็มีตัวยึดนะคะ ใส่ไม่ยากนะคะ รีโว หนึ่งจุดเก้า ใส่ไม่ยากเลยนะคะ แคทโมสั่งไปใส่ได้นะคะ ลูกค้า ลูกค้าที่จะเดินทางมาทำท่อนะคะ ที่ร้านหยุดทุกวันพุธนะคะ ระหว่างที่ช่างอีกคนใส่แคทโมอยู่นะคะ ช่างอีกคนก็มาผ่าพักนะคะ พักก็จะผ่าแล้วแต่รถนะคะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็จะผ่าเป็นสูตรเกียร์ออโต้ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา ช่างก็จะผ่าเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าที่ remap มาเปลี่ยนโบมาหรืออะไรมาแจ้งช่างได้นะคะ มาดูว่าทำเสร็จแล้วเสียงจะเป็นยังไงนะคะ มาใส่แคทโมนะคะ คันนี้ลูกค้ามาจากจันทบุรีนะคะ ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ใส่แคทโม แล้วก็ผ่าพักเดิมนะคะ ค่ะ เอาพักเดิมมาผ่า เดี๋ยวมาฟังเสียงนะคะ ใส่แคทโมผ่าพักเดิมนะคะ isuzu หนึ่งจุดเก้า นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ มีลูกค้าถามมาว่าผ่าแล้วเสียงจะดังไหมนะคะ มาฟังกันนะคะว่าดังหรือเปล่า เสียงท่อไม่ดัง ควันไม่ดำ เงียบวิ่งประหยัดน้ำมันนะคะ ขอบคุณค่ะ